สวัสดีครับทุกคน FC Mobile เซิร์ฟญี่ปุ่น ก็เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูอีเวนต์ตัวล่าสุดนะครับสำหรับเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับก็คือ Winter Wonder 2025 นะครับก็คือสำหรับเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สำหรับเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ อีเวนต์ Winter Wonder 2025 นะครับก็จะแบ่งด้วยกัน3 chapter ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทีละ chapter เลยนะครับ เริ่มจาก chapter 1 ก่อนนะครับ chapter ที่ 1 นะครับ มาดูทางด้านขวามือตัวนี้ส่วนนี้นะครับ ก็จะมีของรางวัลนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ก็คือให้รับนะครับ ไปที่ chapter ที่ 3 นะครับ ก็คือทำการเล่น chapter ให้ครบก่อนนะครับ ถึงจะได้รับของรางวัลผู้เล่นนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เรามาดูด้านขวามือก่อนครับ ตรงนี้ส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นรางวัลแลกเปลี่ยนนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นรางวัลแลกเปลี่ยนโทเค็นนะครับผม ก็มาดูเมนูต่อมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตะกร้านะครับ เมนูตะกร้าครับ มาดูของรางวัลที่เมนูตะกร้านะครับ สำหรับตะกร้านะครับ เรามาดูโฟกัสมาดูที่เมนูที่ 2 ด้านบนนะครับ กดมาเลยครับผม ตรงนี้ส่วนนี้นะครับที่เราสามารถรับได้ฟรีนะครับ ก็คือ FC Jump Up นะครับผม มาดูเมนูแรกก่อนนะครับ เป็นไอเทมตัวนี้นะครับ ที่เราจะรับฟรีนะครับ ก็คือทุกๆวันนะครับ ก็จะมารับตรงนี้นะครับ ได้คูณ1นะครับ จะเป็นไอเทมตัวนี้นะครับผม สะสมไว้นะครับ เพื่อจะมาแลก นักเตะตัวผู้เล่นนะครับ ก็คือจะมีให้เลือกรับนะครับ ผมตรงนี้ก็ จะเป็นโตนารี่นะครับ ตรงนี้จำนวนด้วยคูณด้วย 2 ด้วยกันนะครับ ก็คือจะได้ OVR 122 นะครับ แล้วก็ ส่วน OVR 132 นะครับ ก็คือจะเล่นนะครับ ตัวนี้คูณที่ 4 นะครับ หรือจะเป็นคูณที่ 6 ก็คือจะได้ OVR เพิ่มขึ้นมานะครับ จะเป็นด้วย 140 นะครับ แล้วก็ส่วนอีกหนึ่งผู้เล่นครับที่สามารถเลือกได้ครับจะเป็นนักเตะของเกาหลีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น OVR 122 นะครับ 132 แล้วก็ 134 นะครับ จะใช้โทเค็นตามจำนวนนะครับ 2 แล้วก็ 4 แล้วก็ 6 นะครับผม แล้วก็ส่วนตัวต่อมานะครับมีให้เลือกนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นคูรูเชฟกี้นะครับ คือตำแหน่ง OVR 122 ครับ 132 แล้วก็ 140 เช่นกันนะครับ จะเป็นสะสม โทเค็นไว้นะครับ แล้วก็มาแลกในส่วนนี้นะครับ จะได้ฟรีนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งผู้เล่นนะครับ ก็จะเป็น นักเตะลิเวอร์พูลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น OVR 122 นะครับ 32 แล้วก็ 140 นะครับ แล้วก็นักเตะตัวสุดท้ายที่สามารถแลกได้นะครับ ก็จะเป็นโคพาเมอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 122 132 แล้วก็ 140 นะครับ OVR นะครับ แล้วก็โทเค็นก็จะใช้ตามจำนวนเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโทเค็นที่สามารถแลกรับได้นะครับ ส่วนตอเลสนะครับ ตรงนี้นะครับจะใช้โทเค็นอีกแบบนะครับ ตรงนี้จะ ต้องหาซื้อเอาในตะกร้านะครับ ผมก็จะแลกรับได้เลยนะครับ ตรงนี้ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นของส่วนของตะกร้านะครับ แล้วก็มาดูด้านขวามือตรงส่วนนี้ครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการรับของรางวัลนะครับ ก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่ 19 นะครับ ตรงนี้ก็จะหมดอายุใน 7 วันนะครับ เราสามารถรับของรางวัลได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการสุ่มผู้เล่นนะครับ OVR นะครับ 124 นะครับ ถึง OVR 134 นั่นเองครับ ตรงนี้ส่วนนี้ก็จะมีตัวผู้เล่นนะครับ ก็อย่างเช่นนะครับ ก็จะเป็น คันโตนานะครับตำแหน่ง ST ครับ OVR 134 นะครับแล้วหรือจะเป็นเบิร์กแคมป์นะครับ ก็เป็น ST นะครับ แล้วก็ชิโนล่านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่ง ST เช่นกันนะครับ ตรงนี้ก็รับได้ฟรี 1 ผู้เล่นนะครับ จะหมดอายุใน 7 วันนั่นเองนะครับผม แล้วก็มาดูของรางวัลด้านขวามือครับ ตรงส่วนนี้ก็จะปลดล็อกใน วันที่ 24 นะครับผมก็จะอีกประมาณ 5 วันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นของรางวัลอีก 1 ของรางวัลนะครับ ก็จะเป็น 1 ผู้เล่นนะครับ ก็คือสุ่มนะครับ จะเป็น OVR 124 นะครับ ถึง 134 นั่นเองนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นอีก 1 รางวัลนะครับผม แล้วก็มาดูรางวัลต่อมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ปลดล็อกในอีก 6 วันนะครับ ก็คือวันที่ 25 นะครับธันวาคมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นของรางวัลที่ได้รับนะครับ ก็จะเป็นอีโมจินะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น snowman นั่นเองนะครับ เป็น 1 รางวัลนะครับ จะหมดอายุใน 35 วันนะครับผม แล้วก็มาดูของรางวัลต่อตัวมาครับที่จะได้นะครับ ตรงนี้ก็จะปลดล็อกในอีก 13 วันนะครับ ก็จะเป็นอีโมจิเช่นกันครับ ก็คือ วันที่1นะครับเดือนมกรานั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นอีโมจิ happy นั่นเองครับนี่1รางวัลนะครับ แล้วก็มาดูรางวัลต่อมาครับ ด้านขวามือนะครับ ก็จะปลดล็อกในอีก 21 วันนะครับ หรือวันที่ 9 นั่นเองนะครับของมกราคมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สุ่มผู้เล่นครับ1รางวัลนะครับ ก็คือ OVR 124 นะครับถึง 134 นะครับผมก็จะได้รางวัล1ผู้เล่นนะครับ แล้วก็รางวัลสุดท้ายนะครับ รางวัลต่อมาครับก็จะเป็นปลดล็อกในอีก 28 วันนะครับ ก็หรือวันที่ 16 มกราคมนั่นเองนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นการสุ่มผู้เล่น 1 ผู้เล่นนะครับ ก็คือ OVR 124 ถึง 134 นั่นเองครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่ว่าดวงนะครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดู chapter ที่ 2 นะครับ chapter ที่ 2 นะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นการรับโทเค็นนะครับ เก็บโทเค็นนะครับ ตรงนี้ก็ มาดูเมนูแรกก่อนนะครับ ตรงนี้จะล็อกอิน 1 วันนะครับ ก็จะได้รับโทเค็นทันทีนะครับ คูณด้วย 40 นะครับ แล้วก็ เมนูถัดมานะครับที่ 2 นะครับ ก็ล็อกอิน 2 วันนะครับ ก็จะได้โทเค็นเพิ่มอีก 40 นะครับผม แล้วก็ล็อกอินอีก 3 วันขึ้นไปนะครับ ก็จะได้โทเค็น 40 นะครับผม แล้วก็ส่วนรางวัลตรงส่วนนี้นะครับ คือรับได้ฟรีนะครับ คูณ 10 นะครับสำหรับโทเค็นนะครับ ตรงนี้ก็เพิ่มอีก 10 นะครับผม ก็คือจะหมดอายุใน 7 วันนั่นเองนะครับ แล้วก็มาดูด้านขวามือครับ ในการ ใช้โทเค็นเดินนะครับผม ก็จะเริ่มจาก การเจอ ทีมนะครับก็คือ OVR 130 นะครับ ตัวนี้จะใช้โทเค็นคูณด้วย 20 นะครับ ทุกๆการเดินหมากนะครับ จะใช้คูณด้วย 20 ทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเดินหมากให้ครบนะครับผม เมื่อได้เรียบร้อยนะครับ มาดูทางด้านขวามือครับ ก็คือเดินหมากให้ครบจำนวน 3 ครั้งด้วยกันนะครับ ก็คือจะได้รับตัวผู้เล่นนะครับ สำหรับอีคาโดนา OVR 128 นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น 1 รางวัลนะครับสำหรับ chapter ที่ 2 นะครับผม สำหรับ week 2 3 4 5 นะครับ ยังไม่เปิดนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู chapter ที่ 3 กันครับ สำหรับ chapter ที่ 3 นะครับ ก็จะเก็บโทเค็นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโทเค็นมาดูด้านขวามือครับ ก็สำหรับกิจนะครับ ก็จะเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็คือวันเสาร์นะครับ ก็จะได้โทเค็นนะครับคูณ 30 นะครับ ตรงนี้เล่นให้ผ่านนะครับผม แล้วก็จะหมดอายุใน 3 วันนะครับผม แล้วก็ส่วน วันอาทิตย์นะครับ ก็จะปลดล็อกนะครับ ตรงนี้ก็จะได้อีกคูณด้วย 30 นะครับ ก็จะเจอทีมผู้เล่นOVR 130 นั่นเองนะครับ แล้วก็ส่วนของวันด้านขวามือครับ ก็คือเล่นจำนวนครบ 6 นัดนะครับ ถึงจะปลดล็อกตรงส่วนนี้นะครับ ก็จะได้ กัมปานีนะครับ CB ครับ OVR 128 ครับ ตัวนี้ก็จะได้ 1 รางวัลนะครับสำหรับเล่นครบ 6 นัดแล้วนะครับผม แล้วก็มาดูของรางวัลด้านขวามือครับ ในสัปดาห์แรกครับ week ที่ 1 นะครับ ก็จะได้รับทั้งหมด 2 3 รางวัลด้วยกันนะครับ ตรงนี้ก็ ทำการ ใช้โทเค็นนะครับที่เก็บมานะครับ ก็คือจะใช้ทุกๆ 20 นะครับ จะได้จำนวน 3 รางวัลด้วยกันครับในสัปดาห์แรกนะครับผม แล้วก็สัปดาห์ที่2นะครับก็จะเปิดในอีก 7 วันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีก 3 รางวัลนะครับ จะใช้ 20 โทเค็นด้วยกันเหมือนกันนะครับ ก็คือปลดล็อกนะครับผม แล้วก็มาสัปดาห์ที่ 3 นะครับ ก็จะปลดล็อกในอีก 14 วันนะครับ ก็จะใช้โทเค็นเหมือนเดิมครับ คูณ 20 นะครับจำนวน 3 รางวัลด้วยกันนะครับ แล้วก็สัปดาห์ที่ 4 นะครับ ก็จะปลดล็อกในอีก 21 วันนะครับ ก็จะเป็นอีก 3 รางวัลนะครับผม แล้วก็สัปดาห์ที่ 5 นะครับ จะปลดล็อกในอีก 28 วันนะครับ ตรงนี้ก็จะ รับอีก 3 ของ 3 รางวัลนะครับผม แล้วก็ส่วนของรางวัลด้านขวามือนะครับ จะปลดล็อกต่อเมื่อเราทำการปลดล็อกครบแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะได้รับ สำหรับผู้เล่นนะครับ OVR 128 นะครับยารี่ลิปเมนเนนนะครับผม ตรงนี้ก็จะได้รับ 1 รางวัลนะครับผม ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นอีเวนต์ Winter Wonder 2025 นะครับ ขอบคุณครับทุกคนที่ติดตามกันจนจบนะครับผม ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ